โคน เป็นเห็ดโคนดอกเล็กบานครับ คุณป้ากำลังแคะเห็ดอยู่ ขึ้นเยอะครับ
นี่มันจะรู้นี่แล้ว
เห็ดโคน ขึ้นเยอะครับตรงเนี้ย เป็นลานเลยครับ ขึ้นเยอะมากครับตรงนี้
อยู่ในป่า
อยู่ในป่าครับ
อยู่ข้างนอกก็ไม่ใช่ว่า
ขึ้นเยอะมากครับ
เห็น
นี่ครับขึ้นเยอะครับ เป็นแหน่นะครับ ขึ้นบานแล้วครับแต่ขึ้นเยอะมาก ปริมาณขึ้นเยอะครับ นะครับกำลังขึ้นเยอะเลยขึ้นเป็น แหน่เลยครับ ข้างในนู่นก็มีครับ แต่ถ่ายไม่ถึงมันรกครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเก็บเห็ดนะครับ นี่ครับดอกสวยไหมครับ